เพอร์นิตินเป็นผลิตภัณฑ์โภชนะเภสัช ตัวหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นเห็นไหมครับ เพอร์นิตินจะมีวิตามินดีวิตามินซีอย่างที่บอกไปนะครับ ทั้งสองตัวนี้ จะไปช่วยบำบัด นะครับยับยั้งการลุกลามการที่จะเกิดพังผืดการที่ให้โรคหนัง โรคหนังแข็งมันลุกลามไปว่าอื่นได้เห็นไหมครับเรามีเบต้ากลูแคน นะครับเป็นสารต้าน นะครับต้านการอักเสบนะครับเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสาร อี จี ซี จี ยับยั้งการอักเสบได้และสิ่งสำคัญคือเรามีกลุ่มสารทั้งสองกลุ่มที่เรียกว่าสารสกัดจากรองเกสรดอกไม้และสารสกัดจากซีบัคทอนซึ่งมีสารอาหารเยอะมากทั้งสองกลุ่มนี้นะครับและยังมีตัว คิว เอช Oil ซึ่ง คิว เอช Oil เนี่ยแหละครับ เป็นตัวสำคัญเป็นตัวช่วยร่วมร่วมในการทำงานให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยแข็งแรงสร้างพลังงานแข็งแรงฟื้นฟูไมโตคอนเดรียนะครับอันนี้คือสำคัญและสิ่งสำคัญคือเพอร์นิตินจะมี เอฟ ไอ อาร์ เพิ่มการดูดซึม ห้าเท่าทำให้เกิดผลลัพธ์ก็คือจะสร้างเม็ดเลือดขาวเอ่ยจะสร้างพลังงานเอ่ยได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า เห็นไหมครับ ลองเกสรดอกไม้นะครับสิ่งสำคัญคือจะมีตัวเอนไซม์วิตามินแร่ธาตุนะครับสำคัญมีฟลาโวนอยด์ด้วยแคโรทีนอยด์ด้วยนะครับในการทำงานเพื่อที่จะไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรคหนังแข็ง นะครับและมี sea buckthorn sea buckthorn ก็มีโอเมก้า สาม หก เก้า นะโอเมก้าเจ็ดด้วยนะครับให้ความชุ่มชื้นแล้วจะดูแลเยื่อหุ้มของเราไปถึงสมองเลยหลอดเลือดเราสิ่งสำคัญคือมีฟลาโวนอยด์ตั้งเจ็ดสิบชนิดวิตามินแร่ธาตุเยอะมากนะครับดูแลร่างกายได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นจาก ingredient ทั้งหมดของเพอร์นิตินที่ท่านเห็นก็จะมีสารอาหาร มากกว่าห้าร้อยชนิดนะครับโดยสิ่งสำคัญนะครับว่า ingredient ที่สำคัญก็คือตัว คิว เอช Oil กับเอนไซม์ที่ได้มาอยู่ในเพอร์นิตินจะร่วมกันสร้างพลังงานที่ไมโตคอนเดรียครับ เพื่อให้ไมโตคอนเดรียฟื้นแข็งแรงนะครับและสิ่งสำคัญคือเราก็ใช้กรดอะมิโนในการสร้าง T cell ขึ้นมาใหม่ T cell เป็น master cell ตัวหนึ่งเป็นตัวกำกับภูมิคุ้มกันของเราให้ขึ้นมาใหม่นะครับให้ภูมิคุ้มกัน T cell ตัวเนี้ย ดีแข็งแรงนะครับไปช่วยควบคุมภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีแล้วเมื่อภูมิคุ้มกันเนี่ยที่ไม่ดี ไม่ได้สร้างเพิ่มขึ้นมาไม่มีปัญหาอะไรที่ในการสร้างเพิ่มขึ้นมามันก็จะตายไปสูญเสียไปนะครับอันนี้คือ สิ่งสำคัญของเพอร์นิตินไปช่วยเร่งสร้าง T cell ขึ้นมาใหม่ เรายังมีฟลาโวนอยด์ซึ่งอยู่ในเพอร์นิตินสำคัญคือจากงานวิจัยครับ ฟลาโวนอยด์เนี่ยสามารถที่จะ ปรับปรุงนะครับเพื่อจะทำให้ภูมิคุ้มกันของของร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับโดยการ ไปยับยั้ง ยับยั้งการเกิด สารตัวหนึ่งที่จะส่งผลให้เกิดสารอักเสบได้ก็คือสาร ที แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ และยังเป็นตัวไป ควบคุม นะครับหรือไปช่วยจัดการ เกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายของเซลล์นะจีโนมก็คือตัวเซลล์เนี่ยนะครับไม่ให้ไม่ให้มันผิดปกตินะครับ ไม่ให้มันผิดปกติจนไปทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ มันทำลายตัวเองอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่ดีมากนะครับและไปยับยั้งไม่ให้เกิดสารอักเสบนะครับก็คือ สารไซโตไคน์นั่นเองแล้วก็ยับยั้ง ไม่ให้เกิดความให้ไม่ให้เซลล์เกิดความเครียดไม่ให้เซลล์ผิดปกติอันนี้สำคัญนะครับและสุดท้าย ตัวฟลาโวนอยด์ยังไปช่วย เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ ในลำไส้ลดอาการบวมนะครับของลำไส้ได้อันนี้คือคือคือข้อดีมากๆของฟลาโวนอยด์นะครับนี่เป็นงานวิจัย ต่อไปเราก็จะมีตัวกลุ่มแคโรทีนอยด์ซึ่งอยู่ในเพอร์นิตินแคโรทีนอยด์นะครับก็คือตัวเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งเบต้าแคโรทีนก็คือวิตามิน เอ ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเวลาแตกตัวมาเป็นวิตามิน เอ มันสามารถไปช่วยนะครับ เป็นสารต้านการอักเสบด้วย ต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระและก็ไปช่วยส่งเสริม นะครับทำให้ภูมิคุ้มกันที่ดี เติบโตขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่ได้ทันนะครับเพื่อมา จัดการยับยั้ง เกี่ยวกับภูมิต้านทานตัวเองที่ผิดปกติขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีตัวแอสคอบิกนะครับ ที่เขาช่วยส่งเสริมในเกี่ยวกับพวกโรค ภูมิคุ้มกัน ที่มันแย่ลงไปได้นะครับก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันนี่ดีขึ้น active ขึ้นมาได้นะครับก็คือวิตามินซีนั่นเองซึ่งอยู่ในตัวเพอร์นิตินนะครับเพราะฉะนั้นเพอร์นิตินจึงเป็นตัวส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับและส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนะครับเพื่อไประงับ แล้วก็ยังมีตัวฟลาโวนอยด์คาโรทีนอยด์ในการระงับยับยั้งนะครับในการที่จะ ทำให้ภูมิคุ้มกันที่ โจมตีร่างกายของเราเนี่ยให้มันเบาลงให้มันหยุดซะ ถึงอายุมันก็จะเสียเสียไปเองนะครับ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือตัวบิยอน บิยอนก็เป็นโภชนะเภสัชนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์นี้สิ่งสำคัญคือเรามีน้ำมันรำข้าวซึ่งในนี้ก็มีโอเมก้าสาม หก เก้านะครับแล้วก็ยังมีตัวแกมมาโซนอลด้วยจะดูแลเกี่ยวปกป้องของผิวเรานะดูแลผิวเราก็คือ ให้ผิวเราเนียนใสเพราะฉะนั้นคนที่เป็น ผิวหนังแข็งนะครับ ผิวหนังแข็งก็ใช้ตัวเนี่ยครับบิยอนช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเขาไม่แห้ง นะให้ผิวพรรณไม่แห้งแล้วก็ มันจะมีตัวกาบ้าช่วยให้นอนหลับสบายแต่สิ่งสำคัญคือมันมีตัว เอส โอ ดี เอส โอ ดี ตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวไประงับยับยั้งไอ้ตัวสารที่เรียกว่าอนุมูลอิสระได้ดีมากหนึ่งต่อล้านเมื่อระงับยับยั้งสารอนุมูลอิสระได้ดีมันก็จะลดการอักเสบได้ไวนะครับแต่สิ่งที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือแอสทากาลัสหรืออึ้งคีปักคีนะครับซึ่งในตัววิยอนเนี่ยเราก็ใส่ เอฟ อาร์ ด้วยเหมือนกันจะส่งผลทำให้อะไรครับตัวอึ้งคีปักคีจะทำให้เซลล์เนี่ยนะมันแข็งแรงขึ้นด้วยมันจะทำให้โครโมโซมแข็งแรงโครโมโซมแข็งแรงเซลล์แข็งแรงเซลล์แข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแรงเซลล์แข็งแรง นะครับ ตัว ลำไส้แข็งแรงนะครับผิวหนังแข็งแรงนะครับไมโตคอนเดรียแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้น พอทุกอย่างมันแข็งแรงการที่จะ ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับหรือมันจะ ทำจะโจมตีผิวหนังเขาเนื้อเยื่อเขาทำให้เกิดการเป็นภูมิแพ้ตัวเองได้เนี่ยนะครับอันเนี้ยจะไม่จะไม่เกิดหรือเกิดได้น้อยลงเพราะตัวเนี้ยมันส่งเสริมได้ดีมากแสดงว่าตัวบียอนเนี่ย มันเป็นโภชนะเภสัชกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า anti aging ด้วย นะครับมันจะทำให้ เซลล์น่ะมันแข็งแรงขึ้นนะครับจากจากที่โทรมลงแย่ลงมันกลับมาขึ้นมาแข็งแรงสดชื่นได้ใหม่นะครับเพราะ บียอนสามารถทานร่วมกับเพอร์ตินได้ดี นะครับตัวต่อไปคือนี่ลีนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวนี่ลีนเราส่งเสริม จุลินทรีย์ครับเพราะเรามีพรีไบโอติกอาหารจุลินทรีย์มีความสำคัญ ถ้าจุลินทรีย์แข็งแรง นะครับตัวเยื่อเมือกเยื่อบุผนังลำไส้แข็งแรง นะก็จะส่งเสริมทำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ต้องทำงานหนัก ทำให้ระบบตับไตไม่ต้องทำงานหนัก นะครับเมื่อสิ่งที่บอกไม่ทำงานหนักก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เป็นนะครับจะได้ไม่ไม่ไม่เป็นโรคผิวหนังผิวหนังแข็งหรือบางคนที่เป็นแล้วเนี่ยพอได้จุลินทรีย์ที่ดีส่งเสริมให้จุลินทรีย์แข็งแรงแล้วไปเร่งสร้างภูมิครับอย่างที่บอกนะครับภูมิคุ้มกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวจุลินทรีย์ที่ลำไส้ของเราเพราะนั้นเมื่อเราส่งเสริมตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะทำให้ ไปบำบัดโรค ผิวหนังแข็งได้นะครับอ่านี่คือ สิ่งที่ท่านเห็นก็คือว่า ถ้า จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เสียสมดุล นะครับมันส่งผลถึงกระบวนการเมตาบอลิซึมก็คือกระบวนการเผาผลาญแย่ลงส่งผลถึงผิวหนังนะครับส่งผลถึงหัวใจถึงปอดได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น การเสียสมดุลของจุลินทรีย์มีผลอย่างมากนะครับที่จะทำให้ ผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งเนี่ย มันเกิดการลุกลามไปอวัยวะอื่น แล้วจนเสียชีวิตได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ลุกลาม ก็ ดีไปอาจจะเป็นเฉพาะจุดหรือ จุลินทรีย์เราสามารถส่งเสริมให้จุลินทรีย์มันเติบโตได้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้จุลินทรีย์เติบโตเติบโตแล้วสามารถที่ไปควบคุม ภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีได้นะครับโรคหนังแข็งก็จะเบาบางลงแล้วคนที่ไม่เป็นก็จะป้องกันได้ไม่ให้เกิดเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดที่เรียกว่าโรคหนังแข็งได้อีกนะครับ นะครับชุดนี้ก็คือเป็นชุดโรคหนังแข็ง นะครับโดยเราจะมีผลิตภัณฑ์อยู่สามตัวนะครับซึ่งตัวนิลีนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีตัว เอฟ ไอ อาร์ ด้วยนะครับทั้งสามตัวมี เอฟ ไอ อาร์ หมดเลย ส่งเสริมให้เกิดการดูดซึมที่ดีนะโดยตอนเช้าเนี่ยนะครับ เราจะทานบียอนกับเพอร์นิตินนะครับ อย่างละแคปซูล ตื่นเช้ามาทานได้เลยหรือจะก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วก็ตอนเย็น นะเราจะทานบียอนกับเพอร์นิตินทานเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างละคู่เนี่ย นะครับอย่างละคู่ทานไปเลย นะครับ เช้าเย็นเสร็จแล้วก่อนนอนเราก็จะทานนิรีน นะครับ ทานครึ่งซอง ทานครึ่งซองก็ก็ก็จะพอนะครับเอาตามกรุ๊ปเลือดเนี่ยนะครับทานทุกวันทานทุกวันทานทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าทานแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเห็นชัดภายในเดือนแรกเลยอ่ะ ไขข้อต่อ ตามผิวพรรณใบหน้าเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยเห็นชัดทุกคนครับจากการที่ได้เทสมาแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญคือผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งเนี่ย นะครับต้องพยายามอย่าไปกินของหวานพวกน้ำตาลนะครับอย่าไปกินของหมักดอง แอลกอฮอล์น้ำอัดลมหรือสูบบุหรี่อย่างเงี้ยมันจะส่งผลทำให้ภูมิคุ้มกัน ที่มันไม่ดีหรือผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งหรือแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดการลุกลามไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันยากแล้วมันไปช่วยส่งเสริมทำให้การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยมันช้าลงมันแย่ลงเพราะนั้นของพวกนี้เราต้องงด นะครับอ่าเพราะเรียกไงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กินแล้วเกิดการอักเสบอย่าไปอย่าไปอย่าไปยุ่งอย่าไปกินนะครับเพราะนั้นทานตามนี้นะครับเช้าเย็นโปรตีนกับตัวบิยอนอย่างละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงก่อนนอนก็นิลีนครึ่งซองแล้วจะทำให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งจะเห็นผลเห็นผลได้ชัดเร็วมากเลยเดือนแรกก็จะเห็นผลแล้วนะครับนะทุกท่านสามารถเอาชุดนี้ไปช่วยคนที่เป็นโรคหนังแข็งได้ให้เขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับจนเป็นปกติได้ในแต่ละบุคคลจะช้าหรือเร็วแล้วแต่แต่ละคนว่าเป็นมานานหรือยังกระจายไปร่างกายมากหรือน้อยไม่เท่ากันเพราะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับแต่เดือนแรกจากที่เทสมาจะเห็นผลทุกคนตั้งแต่เดือนแรกครับก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ผู้ที่เป็นโรคหนังแข็งนำไปทานแล้วเห็นผลที่ดีเห็นผลไวและสุขภาพที่ดีสามารถทำงานได้สุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ